เป็นลายผ้าขาวม้าหมดเลยจ้า น้องภูเสื้อหันรอบๆดิ
ดูโบ๊ทหล่อ
โอ้โห หล่อว่ะ ถ้าแกจะมาสีขนาดนี้แกเป็นนักร้องไหม อ๋อไม่เหรอ
ใส่ได้อยู่เค้กก็ใส่ได้อยู่
ว่าคือยังไงก็ไม่กลับมา
แก๊งผ้าขาวม้า
สิ่งที่เหลือที่ไหน
เกี่ยวกับประโยคที่เรา
ตื่นเต้นป่ะเพชร
ใช้ในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับภาษาอังกฤษค่ะ
ขวา ขวาเนี่ย
บูมตื่นเต้นป่ะ
เดี๋ยวดูครับ
พอดีวันนี้
ยิ่งเจอลุงหม่ำ
ฝ้ายไม่ได้
มากเลยเหรอ
ถ้าลุงหม่ำมาดูก็ยิ่งตื่นเต้น
มีดนตรีมาด้วยค่ะอยากให้พี่อีฟช่วยทำ
โบ๊ทอ่ะ
ก็
เป็น beatbox ได้ไหมคะให้จังหวะ
ตื่นเต้นครับ แต่ก็ไม่เท่าไหร่แต่ก็ถือว่าตื่นมันก็ตื่นจนเยี่ยวยาก
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ว่าจะปิดหน้าแบบนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวพี่อีทโปงลางเห็น
ไม่เอาเปิดไปเลยหล่อๆตื่นเต้นป่ะต้นน้ำ
โอเค เฮ้ทุกคนที่ฟังกันอยู่ตรงนี้วันนี้ครูฝ้ายจะมา
ชิว
represent ดนตรีมันอาจจะไม่
ๆขึ้นตอนไหนเนี่ย
คือการร้องเพลงก็ร้องเก่ง
ต่อเหลืออีก
การที่แรปได้ร้องได้
10 กว่านี่
10 คิวเลยเหรอ
เก่งอยู่แล้วแต่ครูมีความรู้สึกว่าโดย
พูดจริงพูดเล่น
พูดจริงนี่เพิ่งคิวที่
ธรรมชาติของฝ้ายเป็นคน พูดเบา
2เองเนี่ย
พูดจริงๆก็เบา
บ้า
ค่ะ
ธรรมชาติก็เสียงเบาอยู่แล้ว
ตลก
ไม่ตลก
ทีนี้พอมาร้องเพลงก็เรียนติดแบบนี้
พูดจริง
เตะบอลกับไอ้นี่อะไรตื่นเต้นกว่ากัน
ดีใจแทน ท่านผู้อำนวยการแล้วก็ดีใจแทนเด็กๆนะครับ
เตะจุดโทษกับเต้นอันนี้อะไร
ที่มีคุณครูที่เก่งและก็สวยมีไอเดียที่ดีขนาดนี้นะครับ
ตื่นเต้นกว่ากัน อันนี้เหรอ
ถ้าย้อนเวลาที่ผมเรียนเนี่ย
เตะจุดโทษเฉยๆเลยใช่ปะ
สมัยผมที่เรียนมัธยมหรือว่าเรียนประถมถ้าเรียนภาษาอังกฤษแล้วมีเพลงแบบนี้ท่องผมก็จะมีความจำเรื่องวันอะไรต่างๆน่าจะภาษาอังกฤษก็น่าจะพอได้อยู่
เออแบ็คพิงก็ใส่
ผม
แต่ตอนนี้อาจารย์
นะแบบเนี้ย
ว่าเป็นแขกรับเชิญนะ
ท่องไม่ได้ ถ้ามีแบบนี้ครูแบบนี้ผมว่าเด็กทุกโรงเรียนเนี่ย
แต่ว่าปลอมตัวมาแบบสมัคร
ใช้วิธีในการจำคุณครูหลายๆโรงเรียนแทน
อ่า เดี๋ยวจะได้เจอพี่อีทด้วย
น้องๆเด็กๆที่โรงเรียนด้วยนะครับส่วน
พี่อี
พี่โปงลางอ่ะอย่าลืมทักพี่อีทนะ
การร้องเพลงก็ถือว่า มาวันนี้ก็ใช้หัวใจร้องเพลง
ว่าเราต้องถ่ายคลิปด้วยกัน
ออกมาจากหัวใจว่าผมเห็นครูร้องเพลงคุณครูมีความสุข
ว่าจะเซอร์ไพรส์พี่เขาอ่ะว่าจะทำแบบนี้
ทุกอย่างที่แสดงออกมามันออกมาจากข้างในนะครับ
พี่อีทเขาจำได้อยู่แล้วไหม
ก็ส่วนเรื่องเสียงเรื่องอะไรต่างๆก็เป็นอีกแบบนึง
พี่อีทจำได้ อ้าวเขารู้ไงโบเต้นเขาเลยหยุดเพลงเลย <laughs>
ยังไงเนาะ
อุ้ยจะตาคิวโบแล้วนะ
คือต้นบ่ครับ
เดี๋ยวไป standby หน้าเวที
ก็เป็นที่มวยอะไรอยู่เทประบาล
ก็ไม่รู้มันโดนอยู่หรือไม่โดนอยู่ อาจจะไม่มั้ง
มีเด็กอายุประมาณ11 ขวบค่ะมาตามหาคุณพ่อ
อ๋อ
คุยเลยค่ะคุยเลยค่ะ
ขอดูหน้าหน่อยได้ไหมครับ
โอ้จะดีหรอ
มันอ้าว เผื่อพี่จะดูว่าเป็นใคร
แต่ โบ๊ทเองครับสวัสดีครับ
น้องโบ๊ท
ผู้รักคำป๊อกป๊อกป๊อกครับผม
อ๋อ ตอนนี้เป็นทีมอยู่ทีมอะไรครับตอนนี้
SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ
เป็นนักฟุตบอลด้วย
ครับ
เป็นทีมอายุเท่าไหร่ของเมืองทองครับ
อายุ 11-12 ครับ
11-12 เล่นเป็นตัวอะไรในทีมครับกองอะไร
11-12 นี่คือสั่งพิซซ่านะครับ ก็มาร้องเพลงครับ
มาร้องเพลงเป็นนักร้องด้วยเหรอครับนี่
ไม่รู้ครับเขาจ้างมา
อันนี้คือแดนเซอร์หรืออะไรครับ
แดนเซอร์ครับ
แดนเซอร์ เป็นทีมเลยอ้าว มีกองไหนคนสูงน่าจะเป็นกองหน้า
เขาบอกกองหลังครับ
กองหลังโบ๊ทเป็นอะไรครับกองอะไร
โบ๊ทเหรอครับโบ๊ทเป็นกองเชียร์เชียร์ข้างสนาม
ถ้าพี่สาวไม่มาพี่ใส่ไปแล้วนะ อ่ะเชิญเลยครับผม
ครับ
3 2 1 มา
อีกไม่กี่ปีผมนี้ก็จะเป็นหนุ่มเดี๋ยวคุณแม่ละคุ้มอกคุ้มใจ ขอโทษครับผมก็ไม่รู้จะทำไง แม่ต้องเข้าใจ แม่ที่มีลูกชายรูปหล่อ พ่อไม่รวยไม่ใช่ปัญหา ผมมีหน้าตาดีค้ำคอ แต่ตอนนี้ขอเรียนก่อนถ้ารักกันจริงก็ต้องยอม โอ้ละน้อง น้องคนงามเอ๋ย ส่งเอาไว้เลยนะส่งเอาไว้เลย บอกเขาที่เธอเดี๋ยวคุณจะเสียใจ ตอนเด็กยังดูดีอย่างนี้ โตขึ้นจะรอเท่าไร ฉันอยู่ทำไม ยังไปสมัครกับแม่เลย พ่อบอกเคยทำพี่สาวอกหัก เพราะเธอแอบรักพ่อรักไม่กล้าเอ่ยไม่อยากให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยนะเธอเอ๋ยรีบเลยเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่เตือน พ่อไม่รวยไม่ใช่ปัญหา ผมมีหน้าตาดีค้ำคอ แต่ตอนนี้ขอเรียนก่อนถ้ารักกันจริงก็ต้องรอ โอ้โหละน้อง น้องคนงามเอ๋ย ส่งเอาไว้เลยนะส่งเอาไว้เลย หากมองเฉยๆเดี๋ยวคุณจะเสียใจ ตอนเด็กยังดูดีอย่างนี้ โตขึ้นจะรอเท่าไร ฉันก็ไม่ ยังไปสมัครกับแม่เลย พ่อบอกเคยทำให้สาวอกหัก พ่อเคยแอบรักพ่อและไม่กล้าเอ่ยไม่อยากให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยนะเธอเอ๋ยรีบเลยเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่เตือน รีบเลยเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่เตือน
เคยไปวิ่ง ช่วยกันหาเงินที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครูน้องโบ๊ทก็ไปคุณพ่อก็ไป เนี่ย คนพันสองพันคนไม่สนใจผมกับพี่สมรักเลย ไปถ่ายรูปกับน้องโบ๊ทอีกโอ้โหโบ๊ทไปไหนคนตามมันหมด
มันก็จะพยายามต่อไปครับให้ได้ประมาณ10 กว่าล้าน subscribe ครับ
โอ้
โอ้ ไม่โม้เลยนะ
ก็อยากจะให้น้องโบ๊ท ได้สัก20 ล้านเลย10 ล้านไม่พอเพราะว่า
ขอบคุณครับ ขอให้มันเป็นจริงเถอะครับ
โอ้สาธุค่ะ อืมได้ข่าวมีพี่สาวสวยด้วยทำไมไม่เอาพี่สาวมาโชว์ด้วยล่ะ
เออ
พี่สาวเขา
ถ้าพี่สาวไม่ขึ้นมาไม่ให้ผ่านเอา
พี่แบงค์มา
ไม่ให้ผ่านครับถ้าไม่ให้ผ่านถ้าพี่สาวไม่ขึ้นมา
ลำบากใจจริงๆ
ลืมไป
ค่ะ
นี่เป็นน้อยนี่ครับ รักพี่นะรักพี่
เสร็จแล้วค่ะ
จับดีๆนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ ได้เวลากลับแล้วค่ะทุกคน ทีมเมืองทอง
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
ด้วยนะครับ
ตลอดทั้งปีอะ
เออ
บ๊ายบาย
ไม่รีบไม่อยากปิดชอบแต่ชุดเมืองทองอย่างเงี้ยโคตรเท่อะ